สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้นะพี่ อ่า แป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตก่อน น่าจะช้า เอ เอส ผมเป็นไรไม่รู้ ขึ้นหรือยัง ขึ้นหรือยัง แป๊บหนึ่งนะครับ สลับอีกครั้งหนึ่ง พี่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่ อ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เป็น อี พี ของดาวในพันบล็อกแม่แม่น้ำหอมนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับดาวดวงนี้กันก่อนนะครับ ว่า สร้าง เมื่อปีอะไรนะครับ แล้วก็ออกที่วัดอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ลักษณะของดาวเนี่ย เป็นแบบไหนนะครับ รูปทรงประมาณไหนนะครับ อ่า ก็ มาเริ่มดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ นี่คือดาวในพันบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ สังเกตดูจาก อ่า ตำแหน่งห้าแฉกนะครับ แล้วจะมีรอยรอยบุบบุ๋มลงไปเนี่ย ก็คือ เป็นรอยตำหนิ ที่บ่งบอกว่าเป็นบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ ถ้าสมมติว่า ไม่มีรอยบุ๋มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดาวในพันธรรมดานะครับ ตำหนิแรกของเขานะครับ ที่เราจะแยกบล็อกให้ออกว่า มันมีบล็อกในพันธรรมดากับมีบล็อก ในพันบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ มีมีอยู่สองบล็อกนะครับ อ่า สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถึงแล้วก็ทำทำมาเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไปจบอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แต่ว่า เลือกเล่นเอาดีกว่า เออ เลือกเล่นเอา เลือกเล่นบล็อกเอา เลือก เลือกเล่นที่มีมวลสาร ที่มีของยุคต้นใส่ด้วยดีกว่านะครับ อ่ะ ดาวในพันนี้คือ ที่ผมฟังมานะ หลวงพ่อเนี่ยมาจากถ้ำท่าเกยนะครับ แล้วก็เอามวลสาร ที่หลวงพ่อทำที่หลวงพ่อเคี่ยวไว้ที่เป็นน้ำมันนะครับ มาใส่ในบล็อกดาวในพันบล็อกนี้นะครับ คือบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ ทำไมท่านถึงนำมาใส่ในพันดาวในพันบล็อกนี้นะครับ ก็คือเป็นบล็อกพิเศษ ก็จะมีตำหนิอยู่ตรงกลมๆเนี่ย แล้วก็จะใส่น้ำมันไว้ที่หัวนะครับ ก็จะมีรอย รอยอุดรอยอะไรอยู่ในในในดาวดวงนี้ก็คือจะเป็นดาวที่พิเศษกว่าดาวในพันธรรมดานะครับ อ่าแล้วก็ รูปทรงของดาวดาวเป็นเป็นวงรีนะครับ ทำไมดาวถึงคมขนาดนี้ครับดาวอันนี้เป็นดาวที่กดบล็อกนะครับเป็นยุคปลายแล้วนะครับที่กดบล็อกความคมความชัดจะดูง่ายกว่านะครับจะดูง่ายกว่ายุคต้นเยอะนะครับ เพราะว่าด้วยด้วยความที่ใช้เครื่องกดอ่ามีความหนามันมีตำหนิที่คมชัดอ่า ช่อชัยพฤกษ์เนี่ยดูเลย ดูช่อนะครับรูหลุมก็จะไม่ลึกเกินไปจะไม่ตื้นเกินไปนะครับ ดูแฉกดาวดูข้างนะครับดู ดูตำหนิกลมตรงนี้นะครับเป็นบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ หันมาดูด้านแปดแฉกนะด้านแปดก็จะคมเหมือนกันนะครับ ส่วนมากผมผมเห็นเขาสอนดูก็จะดูตำหนิตัว พี ตัวนี้นะครับก็ก็มีให้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องมวลสารดินอะไรที่เกาะเนี่ยก็ตามสภาพของเนื้อดาวนะแล้วแต่ดาวบางดวงนะ บางดวงก็ไม่มีติดบางดวงก็จะมีคราบดินคราบอะไรติดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีแฉกไอ้มีช่อชัยพฤกษ์นะครับในตุ่ม แปดดาว รูเนี่ยเขาให้ใส่พลอยได้นะครับใส่พลอยได้ ใส่พลอยได้เลยนะครับแต่ว่า อันนี้ก็คือดิบๆเลยนะครับดูความเดิมความดิบของเขาความสวยนะและอันนี้เลี่ยมเลี่ยมให้พร้อมนะครับเลี่ยมกันน้ำสวยๆเดิมๆให้เห็นชัดทุกอนุคุมพลเลยแล้วก็สวยจริงๆอ่า ดาวในพันอันนี้เป็นดาว ต้องเรียกว่ามีส่วนผสมของน้ำมันแล้วกัน น้ำมันมวลสารที่มาจากท่าเกยนะที่เขาเล่ากันมานะผมก็จะพูดตามที่ ที่ที่เขาพูดกันมาหรือประวัติของเขากันมาครับ อ่า ทำไมบล็อกนี้ถึงถึงแพงกว่าบล็อกในพันธรรมดานะครับเพราะว่า หนึ่งนะครับ เขามีน้ำมันใส่ลงไป น้ำมันที่หลวงพ่อเอามาจากในถ้ำนะครับที่หลวงพ่อทำไว้นะครับแล้วก็มาใส่ใส่ดาวบล็อกนี้ อ่าแล้วสองนะครับ อ่าด้วยความที่มันเป็นบล็อกพิเศษแล้วก็มีมีมวลสารที่ ไม่ธรรมดานะครับก็เลยแพงกว่า แล้วก็สามนะครับทันหลวงพ่อนะครับทันหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นคนทำหลวงพ่อเป็นคนเอามวลสารมาใส่ไว้นะครับ สี่นะครับบางชิ้นก็ฝังกุ บางชิ้นก็บรรจุกุไว้ตามตาม ฝังบ้างนะครับฝังไว้ตามใต้กุฏิฝังไว้ตามวัดต่างๆในวัดนะครับเออบนข้างบนบ้างซ่อนไว้ตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับไว้ในรูปปั้นบ้างนะครับ ก็ ไปทุบเจอก็เอาออกมากันนะครับเออ เป็น ดาวประมาณนี้นะครับโอเคแต่ส่วนตัวผมผมพูดในบางมุมแล้วกันเออผมพูดในบางบางเรื่องที่พอจะพูดได้นะครับ แล้วก็ดาวอันเนี้ยผมมองว่าเป็นโซนของดาว ในพันบล็อกแม่น้ำหอมเนี่ยเป็นเป็นดินไม้มงคล เพราะว่า ใช้มวลสารคือดินนะครับ ดินแล้วก็มีว่านไม้มงคล อ่าแล้วก็มีแร่มีความพิเศษเพิ่มขึ้นก็คือมีน้ำมันที่หลวงพ่อใส่ไว้นะครับแล้วบรรจุกิ่งนะครับ บรรจุเม็ดกิ่งกันฟ้าผ่านะครับอ่า ประมาณนั้นนะผมจะพูดตามที่ ที่อ่านตามรายลักษณ์ประวัติที่เขาทำทิ้งไว้นะครับอ่า แล้วก็ช่อชัยพฤกษ์เนี่ยสื่อถึงความ อ่าความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับในเรื่องของ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่า ใครที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็เหมาะมากนะครับกับดาวประเภทนี้ อ่า แล้วก็ห้าแฉกแปดแฉกก็จะสื่อถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ อ่ามีปริศนาธรรมที่หลวงพ่อทำทิ้งไว้มากมายนะครับ ดาวเนี่ยเขาสื่อว่าดาวอยู่บนฟ้านะครับ ดาวเมื่อตกกลางคืน จะส่องสว่างนะครับไม่มีวันดับนะครับดาวเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่มีวันดับนะครับเหมือนกันนะครับชีวิตเราใส่ดาวนะครับก็จะไม่มีวันดับจนนะครับ อันนี้คือเป็นความ เชื่อแล้วก็เป็นปริศนาธรรมที่หลวงพ่อทิ้งไว้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทันหลวงพ่อและหลวงพ่อทำทิ้งไว้เนี่ย ผมมองว่าก็ใช้ดีหมดนะครับ ใช้ดีหมดใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วกัน นะครับใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือ ใช้ในเรื่องของหน้าที่การงานเราในเรื่องของการค้าการขายเราใช้ในเรื่องของธุรกิจของเรานะครับเออให้มันตรงใจส่วนในเรื่องของผู้หญิง ในเรื่องของมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับก็ ก็ลอง ลองลองดูก็ได้นะครับอาจจะถูกใจหรืออาจจะใช้ไม่เกิดผลเออหรือจะใช้แล้วมันก็ต้องลองในหลายๆมุมหลายๆแบบนะครับเพราะว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกพิเศษก็คือบล็อกแม่น้ำหอมนะครับมันมีส่วนผสมที่หลวงพ่อทำเสน่ห์ เกี่ยวกับมวลสารมหาเสน่ห์ทิ้งไว้และบรรจุอยู่ในดวงนี้นะครับก็ลองหาเช่ามาดูกันก็ได้เช่ามาใช้กันด้วยนะครับอ่า ก็ขอบคุณเฮียมากครับที่ ร่วมประมูลร่วมสนุกนะครับเฮียนี่อยู่ในกลุ่มนะเฮียเมตตาผมตลอดเลยนะครับ ก็ยินดีที่ได้รับดาวไปใช้นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับเฮีย ครับวันนี้ก็ได้ประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะครับก็เป็นความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับอาจจะ ไม่ได้มากนะครับแต่ก็อาจจะทำให้พอมีประโยชน์บ้างนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรมาให้มาให้ดูอีกก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ